ร้านค้าชุมชนเพชรน้ำหนึ่ง ศูนย์รวมของฝากจากเชียงราย ตั้งอยู่ณถนนเชียงรายเทิงกิโลเมตรที่ 15 ทางไปภูชีฟ้า อยู่ภายใต้การบริหารงานของกลุ่มอิสระชนพึ่งตนเอง กอพ ซึ่งก่อตั้งเมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน 2554 โดยมีพระมหาอมรวิชชาคระเมธี ผู้อำนวยการอาสมอิสระชนเป็นผู้ก่อตั้ง และมีท่านววชิระเมธีเป็นประธานที่ปรึกษา มีนายนำพลผู้พัฒนพงศ์เป็นประธานกลุ่ม ด้วยตระหนักถึงการมีส่วนร่วมของชุมชน และเพื่อประยุกต์ธรรมะเข้ากับเกษตรกรรมแบบยั่งยืน และบูรณาการให้เกิดการหว่านโปรยเมล็ดธรรมะลงในใจคนอย่างแยบยล และเพื่อแสวงหาคำตอบที่ว่าทำอย่างไร ชุมชนจึงจะมีความสามารถในการพึ่งพาตนเองได้ ผู้บริหารอาสมอิสระชนทั้งสอง จึงได้ก่อตั้งกลุ่มขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์คือ 1. เพื่อประยุกต์พุทธธรรมเข้ากับวิถีทางการเกษตรกรรมอย่างยั่งยืนแบบครบวงจร ตามหลักหัวใจเศรษฐี คือ อุ อา กะ สะ หรือ ขยันหา รักษาดี มีกัลยาณมิตร ใช้ชีวิตแบบพอเพียง 2. เพื่อสร้างชุมชนให้เข้มแข็ง และห่างไกลจากอบายมุขทุกประเภท 3. เพื่อปลูกฝังค่านิยมพึ่งตนเอง หรืออัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งของตน 4. เพื่อส่งเสริมภูมิปัญญาชาวบ้าน และฝึกหัดพัฒนาวิชาชีพให้แก่ประชาชน ตามหลักสัมมาอาชีวะ 5. เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร โดยยึดหลักการผลิตที่สะอาด ปลอดภัย และถูกหลักอนามัย ให้เพียงพอแก่ความต้องการของชุมชน ด้วยการทำเกษตรปลอดสารพิษ หรือออร์แกนิกฟาร์ม กลุ่มเกษตรอิสระชนพึ่งตนเอง มีกิจกรรมหลักที่ต้องปฏิบัติร่วมกัน ณ อาสมอิสระชนจังหวัดเชียงราย ซึ่งถือได้ว่าเป็นศูนย์พัฒนาอาชีพ และแปลงทดลองทางการเกษตรแบบปลอดสาร หรือออร์แกนิกฟาร์มอย่างต่อเนื่อง โดยได้วางพันธกิจหลักที่ต้องยึดถือปฏิบัติร่วมกัน 10 ประการ นั่นก็คือ 1. ปลูกผักและสมุนไพรพื้นบ้านทุกชนิด 2. ปลูกผักอินทรีย์ทุกประเภท 3. ปลูกกล้วยสายพันธุ์ต่างๆ เท่าที่หาได้ 4. ปลูกผลไม้โตไวทุกประเภท 5. ปลูกผลไม้พื้นบ้านที่หายากและใกล้สูญพันธุ์ 6. เลี้ยงสัตว์ อาทิ ผึ้ง มดแดง ไก่ไข่ วัวและควาย เพื่อนำมูลสัตว์มาทำปุ๋ย 7. ทำฟาร์มเห็ดชนิดต่างๆ 8. สาธิตการทำปุ๋ยหมัก ปุ๋ยชีวภาพ น้ำหมักชีวภาพ และผลิตภัณฑ์ปลอดสารเคมีประเภทต่างๆ โดยนักวิชาการและผู้เชี่ยวชาญเทคโนโลยีทางการเกษตร ที่จะสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาให้คำแนะนำในแต่ละเดือน 9. รวบรวมเมล็ดพันธุ์ชนิดต่างๆ จัดตั้งเป็นธนาคารเมล็ดพันธุ์และต้นกล้า เพื่อแจกจ่ายให้แก่สมาชิกและผู้ที่สนใจทั่วไปอย่างเป็นระบบ 10. ตั้งศูนย์พัฒนาอาชีพชุมชนและร้านค้าชุมชน เพื่อแปรรูปจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชน และผลิตผลที่ได้ในชุมชน ให้แพร่หลายในทั่วทุกภูมิภาค ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ภายใต้สโลแกนที่ว่า เพื่อความมั่นคงทางอาหาร เราจะสร้างสรรค์สิ่งที่เราควรทำและที่อาสมอิสระชน ทุกๆคนทำงานด้วยความรัก กลุ่มเกษตรอิสระชนพึ่งตนเอง จึงก่อตัวขึ้นมาจากการรวมตัวของผู้คนที่มีความเห็นร่วมกัน ซึ่งประกอบด้วยคณะกรรมการบริหารดังนี้ พระมหาวุฒิชัยวชิระเมธี ววชิระเมธี ประธานที่ปรึกษา พระมหาอมรวิชชาคระเมธี ผู้ก่อตั้งและที่ปรึกษา นายนำพล ผู้พัฒนพงศ์ประธานกลุ่ม นายกิติพงศ์เรือนคำ รองประธานกลุ่ม นายมาโนชสุวรรณเจริญ รองประธานกลุ่ม นายวิวัฒน์ยาวิชัย ฝ่ายวิชาการและส่งเสริมการผลิต นางสาวนาฏนดา เจียงกองโค ฝ่ายประชาสัมพันธ์และแผนงาน นางเทียมตาวงชัย ฝ่ายแปรรูปผลผลิต นางศรีบุตรเรือนคำ ฝ่ายปฏิคม นางวัลลาธรรมสอน ฝ่ายการตลาดและประสานงาน นายทวนทองทัดเศษ ฝ่ายกฎหมาย นางจารุณีผู้พัฒนพงศ์ฝ่ายบัญชี การเงินและเลขานุการ และสมาชิกกลุ่มประกอบด้วย นางอำไพทัดเศษ นางคำสุขสุรัตน์ นางจันหอมสุรัตน์ นางจันทราศรีโชติ นางสาวรัฐยากันทอง นางวันดีโค้งคนย่าหาร นางจันฟอง ดวงงา นางสมศรีอาสา นางจันตาใจเฟย นางตุ่นแก้ว กองอิน นายวิชิต วงชัย นายปันพุทธวงศ์ นางสาวสันสนี อินสาร นางอัญชนา วิริยานนท์ นางวรกมล หิรัญพานิชกุล ปัจจุบัน กลุ่มเกษตรอิสระชนพึ่งตนเอง ได้แปรรูปผลิตผลในชุมชน ให้เป็นผลิตภัณฑ์ชุมชน ภายใต้ยี่ห้อหรือแบรนด์ เพชรน้ำหนึ่ง ซึ่งมีอยู่หลายประเภทด้วยกัน อาทิ กล้วยกรอบเพชรน้ำหนึ่ง กล้วยกวนกะทิเพชรน้ำหนึ่ง กล้วยตากเพชรน้ำหนึ่ง ลำไยอบแห้งเพชรน้ำหนึ่ง ข้าวแตนเพชรน้ำหนึ่ง ผักปลอดสารพิษเพชรน้ำหนึ่ง กาแฟสดเพชรน้ำหนึ่ง และอื่นๆอีกมากมาย และกำลังสร้างสรรค์พัฒนางาน ทั้งในส่วนของการเพาะปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหาร และการแปรรูปผลิตผลต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง เพราะกว่าจะเป็นร้านค้าชุมชนเพชรน้ำหนึ่ง เรานับหนึ่งที่การปลูกฝังสร้างคน สร้างงาน และสร้างการมีส่วนร่วม เอาใจใส่ในสิ่งที่ทำทุกขั้นตอน ก่อนถึงมือผู้บริโภคปลายทางอย่างที่เห็น